Welcome to TURBO CAR และวันนี้เราจะพาคุณมาสัมผัสโลกแห่งสไตล์ ความสบายและเทคโนโลยีการขับขี่ยุคใหม่กับ สองพันยี่สิบหก Honda PCX หนึ่งร้อยหกสิบ สกูตเตอร์ระดับพรีเมียมที่ไม่ใช่แค่ยานพาหนะธรรมดา แต่คือการอัปเกรดไลฟ์สไตล์สำหรับคนเมืองที่ต้องการพลัง ความประหยัดและความหรูหราในทุกการเดินทางรุ่นนี้มาพร้อมดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยว ล้ำสมัยไฟเลดรอบคันพร้อมเส้นสายตัวรถที่ดูก้าวร้าวแต่ยังคงความหรู ทำให้ PCX หนึ่งหกศูนย์ ดูโดดเด่นแตกต่างบนถนนทุกเส้นทาง และยังสะท้อนภาพลักษณ์ของผู้ขับขี่ได้เป็นอย่างดี ขุมพลังเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรที่ได้รับการปรับปรุงให้แรงขึ้นแต่ยังประหยัดเชื้อเพลิง ให้การเร่งที่นุ่มนวลตอบสนองไวเหมาะทั้งการขับขี่ในเมืองที่ต้องการความคล่องตัว และยังให้ความมั่นใจเมื่อต้องวิ่งทางไกล ระบบหัวฉีดประสิทธิภาพสูงช่วยให้เครื่องทำงานเงียบ เรียบเนียนและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนี่คือหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ Honda ครองใจผู้ขับขี่ทั่วโลกมาอย่างยาวนาน เมื่อนั่งบน Honda PCX หนึ่งร้อยหกสิบ คุณจะรู้สึกได้ทันทีถึงความพรีเมียม ทั้งเบาะที่กว้างนั่งสบายตำแหน่งท่านั่งที่ผ่อนคลายและพื้นที่วางเท้าที่กว้างทำให้เหมาะสำหรับใช้งานทุกวันหรือขี่พักผ่อนในช่วงวันหยุด ระบบกันสะเทือนถูกออกแบบมาให้รับแรงกระแทกได้ดี ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลแม้ถนนไม่เรียบ ล้อขนาดใหญ่และระบบเบรกที่มั่นใจช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการควบคุมรถตลอดเวลา พร้อมตัวเลือก เอ บี เอส ในบางตลาดช่วยควบคุมการเบรกในสถานการณ์ฉุกเฉินได้ดียิ่งขึ้น นอกจากสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมแล้ว PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ยังอัดแน่นด้วยฟีเจอร์ล้ำยุคเช่นหน้าจอดิจิทัลเต็มรูปแบบแสดงข้อมูลชัดเจนระบบกุญแจสมาร์ทคีย์ช่องเก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่ที่สามารถเก็บหมวกกันน็อกและของใช้ได้สบาย รวมถึงช่องชาร์จ ยู เอส บี ที่ช่วยให้คุณพร้อมใช้งานอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเดินทางใกล้หรือไกล สองพันยี่สิบหก Honda PCX หนึ่งร้อยหกสิบ จึงไม่ใช่แค่รถแต่คือสไตล์และตัวตนเหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนคนทำงานนักเดินทางในเมืองหรือคนที่ชอบความสะดวกสบายผสมความหรูหรา การควบคุมที่ง่ายน้ำหนักเบาตัวรถลู่ลมและความทนทานในแบบ Honda ทำให้รถรุ่นนี้เป็นคู่หูการเดินทางที่คุณเชื่อใจได้ทุกวัน ถ้าคุณต้องการรถที่สวยเท่ประหยัดให้ความสบายให้พลังและทำให้ทุกการขับขี่พิเศษกว่าเดิม Honda PCX หนึ่งร้อยหกสิบ คือหนึ่งในตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมที่สุดในยุคนี้ นี่คืออิสระเทคโนโลยีความพรีเมียมและคุณภาพระดับ Honda ที่รวมอยู่ในคันเดียวขี่อย่างมั่นใจขี่อย่างมีสไตล์และสัมผัสอนาคตแห่งการขับขี่ในเมืองกับ Honda PCX หนึ่งร้อยหกสิบ รุ่นใหม่คันนี้